สวัสดีค่ะ เพื่อนๆค่ะ คลิปนี้ สุภาพรจะพาเพื่อนๆมา ทำเมนู กุ้งเผาเผากุ้งเนาะคือเราไป ซื้อกุ้งมาค่ะ นี่ค่ะเราก็มาทำกุ้งกันนี่ลูกสาว ย่างกุ้งเนาะกุ้งย่างเสร็จแล้วไว้แล้วนี่ค่ะ เราก็มานำกุ้งย่างกันต่อเลยค่ะ นะคะคุณเพื่อนๆค่ะ เคล็ดลับของ การทำกุ้งหรือเผากุ้งค่ะ ใช้ไฟอ่อนๆ แล้วก็อย่าให้กุ้งสุกมากเลยค่ะ สุกแบบคืออย่าให้แข็งอะค่ะ เนี่ยพอกุ้งกุ้งเหลืองๆปุ๊บ เราก็เอากุ้งออกเลยค่ะเพื่อนๆค่ะนะเคล็ดลับอันนี้จะทำให้ มันกุ้ง หัวกุ้งแล้วก็ตรงเนื้อกุ้งอะค่ะ อย่างนุ่มๆ แล้วจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อยมากเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ เอ่ออย่าให้ไหม้ไฟแรงมาก อย่าให้ไหม้มาก หรือว่าอย่าย่างนานมาก ย่างกุ้งกลับ กุ้งบ่อยๆพลิกกุ้งบ่อยๆอะค่ะ แล้วไฟอ่อนๆ แล้วให้เหลืองทั่วทั้งตัว ก็เอากุ้งออกได้แล้ว พอแกะกุ้งออกมา มันกุ้งจะเยิ้มๆ อร่อยมากเลยค่ะ จิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ นี่ค่ะ สุภาพรก็ไปซื้อกุ้งสดมา ก็เขาก็แถมน้ำจิ้มซีฟู้ดมาให้ด้วย ก็เลยไม่ได้ตำเอง นี่ค่ะ พอตำพอพอย่างเสร็จก็เอาวางไว้แบบนี้นะคะ เพื่อนๆค่ะ เอ่ออย่าว่ากันนะคะ พอดีลูกสาวก็เอาวางไว้บนเสื่อเลยค่ะ ก็คือจะมาจัดเรียงกุ้งให้สวยๆใหม่อะค่ะ เพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะ กุ้งเราก็จะไฟอ่อนๆ แล้วก็เหลืองแบบนี้นะคะ จะน่าทานมากเลยค่ะเพื่อนๆ พอกุ้งสุกพอดี เนื้อข้างในนุ่มๆ ย่างพอเหลืองๆก็พอค่ะ นี่เคล็ดที่ไม่รับในการย่างกุ้งค่ะเพื่อนๆค่ะ ถ้าอร่อยมากเลยค่ะ จิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ด สุดๆไปเลยค่ะ กุ้ง กะละมังเนี้ยกะละมังเขาเรียกแต่กะละมังเลยเนาะ นี่ค่ะ ทานสามคนแม่ลูกนะคะเนี่ย ลูกสาวชอบมากค่ะ เมนู กุ้งย่างหรือย่างกุ้ง แต่ต้องย่างเองนะคะ กุ้งย่างพอนุ่มๆแบบนี้ จิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดสุดวิเศษไปเลยค่ะ เพื่อนๆค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่แวะมาชมคลิปจนจบ ขอบคุณในการกดติดตาม กดคอมเมนต์ค่ะ นี่ค่ะน้ำจิ้มซีฟู้ดเรา อร่อยอร่อยค่ะ